พี่น้องพ่อควายชาวบ้านทางประเทศไทยทุกท่าน วันนี้เราทำกินนะครับ ก็จะเป็นไก่ทอดโดยชิ้นไก่ ส่วนที่ทำก็จะเป็นปีก เพราะว่าเรากินแต่เนื้อ เบื่อแล้ว ก็อยากจะกินตีกินตีนบ้าง
กินตีน
ครับ
<laughs> ไอ้เจมส์จะว่ามีให้เรากินเนี่ยบ่
ไปห้างมาวันนี้ไปห้างมา
หาตีนให้เล่าอยู่นี่แหละ
หาตีนไม่เจอเจอแต่ปีกก็เลยได้แต่ปีกตั้งใจจะไปกินตีน สรุปแล้ววันนี้เราจะได้กินปีกทอดครับ จากช่างกุ๊กเกม ครับ
แป้งโกกิด้วย
มีห่ออย่างเดียวเนาะ
ปีกทอด นี่นะครับพ่อครัวลงมือแล้ว โอ้ โมเมนต์ทอดธรรมดา ทอดปีกไก่กระเทียมเจียว โอ้ยมันร้านอาหารอีกอะ200ขึ้นนี่นี่
ว้ายแพงดิ
กับแกล้มนี่มันกับเขาว
แก็บมากับของอีกตั้ง
เออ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  ไก่บ่ตาย
ไก่บ่ตายครับ
ไก่โดด ไก่โดดออกจากถ้วย หม้อน่ารักมากเลย พอเราทอดไก่เสร็จแล้ว เราก็จะเอาเข้าไปต้มในน้ำร้อน <laughs> โอแมนบ่
โอ้ยไก่น่ะต้องไงโอ้ย
เอา
เกียวเกียว น่องใหญ่มากเลยลูก
หนูไม่กินไก่ หนูจะเอา3,000
เออ3,000พ่อบ่ล่ะ เอาล่ะ
ไปวันนี้เอาเปล่า วันนี้เอาเปล่า
หยอกลูกสาวบ่เนี่ย
อย่าทะเลาะกันนะ
อุ้ยจัดยอดเลย
หยอกลูกสาว
กินไปน้ำคุยกับลูกไปน้ำ
กินอ่างลูกสาวที่นั่นนะ
สุดยอด
ความสุขของแต่ละคนเนาะ
เกียว อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันห่อน
ครับ
โอ้ มักจะกินข้าวอ่างลูกอีกแล้ว
สุดยอด
ครับพี่น้อง
ปีกไก่
ซื้อมาจากห้างดังของเมืองจูบา จูบ้ามอ
ปีกไก่ซูดานนะ
พี่กินบ่วะได้อยู่แซ่บ
ว่าเปิดยัง
ไปแล้ว
ดี สุดยอด แซ่บ